นะครับ ต่อไปนะครับ พอเราให้คอมเมนต์เสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือนักศึกษาจะต้องมีการนะครับวางแผนนะครับแล้วนะครับเขาจะนำเอานะครับคอมเมนต์ feedback ตรงนี้เอาไปพัฒนางานของเขาต่อไปในอนาคตอย่างไร ก็หมายความว่าอย่างเช่นก็ต้องอาจจะมีนะครับอาจจะมีการส่งงานรอบ2นะครับมีการอย่างเช่นการเขียนก็จะต้องมีจะมี first draft ก็ต้องมี second draft ใช่ไหมครับ นะครับที่จากประสบการณ์ที่ผมทำนะครับคือ second draft เนี่ยนะครับเราไม่ต้องมาตรวจละเอียด หรือเราไม่ต้องคอมเมนต์แบบละเอียดแล้ว เพราะเราให้คอมเมนต์ไปแล้ว แต่เราก็จะดูว่าแล้วเขาได้ improve ขึ้นหรือเปล่า ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับคงจะบอกว่างานหนักแค่ตรวจ first draft ตรวจชิ้นแรกก็ไม่ไหวแล้วนะครับ เราจะมาให้ตรวจรอบที่ 2 อีกไม่ได้นะครับ ไม่ไหว แต่ก็มีนะครับ suggestion นะครับหลายๆคนที่แนะนำกันเข้ามาก็คือว่าก็ดูว่ามันได้ improve จากงานชิ้นแรกไหมนะครับ เพราะว่า อย่างเวลาผมทำผมก็จะให้ส่งให้แนบอันเก่ามาด้วยนะครับ เราจะดูเขาได้เอาคอมเมนต์ที่เราเขียนไปให้ feedback เราให้เนี่ยเอาไป forward feed forward ไหมเอาไปพัฒนา เอาไปปรับปรุงไหม นะครับ ก็ดูอาจจะดูแค่นั้นนะครับ แล้วนะครับ อาจจะมีคะแนนให้ด้วยก็ดีนะครับ เป็น motivation ประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็อาจจะให้นิดนึงนะครับ ให้นิดนึงอาจจะเป็น 1 อาจจะแค่ 2%หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าเขาได้ มี improvement หรือเปล่านะครับ สำหรับนักศึกษานะครับ1หรือ2%นี้ มีค่าสำหรับเขานะครับผมว่านะครับ คือเราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าบางคนถ้าไม่มีคะแนนไม่มีอะไรเขาไม่ยอมทำนะครับ มันก็อาจ จะให้นิดนึงก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ วิธีที่3นะครับประเด็นที่ 3 ที่จะพูดนะครับว่าการจะให้การวัดผลออกมาเป็น summative แล้วก็ให้มาโทษนะครับให้เป็น formative แล้วก็ให้เป็นการ วัดผลเพื่อการเรียนรู้อย่างไรก็คือนะครับ การที่นักศึกษาจะต้องเป็น active learner คือมีการ peer assessment แล้วก็ self assessment นะครับ มันก็มีคนหลายคนนะครับ อาจารย์หลายคนก็บอกว่านะครับมีการถกเถียงกัน แม้แต่ในที่ทำงานผมเองก็บอกอ้าวนะครับบางคนบอกว่าเขาไม่เชื่อนะครับว่าก็นักศึกษานะครับความรู้ความสามารถเขามีแค่เนี้ยนะครับ แล้วให้วัดกันเองเนี่ยนะครับ มันก็ยิ่งเป็นเตี้ยอุ้มค่อมพากันไปใหญ่หรือเปล่าใช่ไหมครับ แล้วตัวเองจะมาประเมินตัวเองอย่างไรนะครับ มานี้นะครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็มีคนบอกว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะดีก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลานักศึกษาประเมินกันเองมี peer assessment peer review peer feedback นะครับ คือเขาเข้าใจกันนะครับ เขาเป็นคนในกลุ่มเดียวกัน แล้วภาษาที่เขาใช้เขา communicate เขาสื่อสารกันเป็นภาษาที่เขาใช้ด้วยกันนะครับ ซึ่งนะครับ ก็คือเป็นการที่เน้นการทำงาน collaborating การทำงานเป็นกลุ่มใช่ไหมการเป็นคู่เป็นกลุ่มนะครับ แล้วนอกจากนั้นพอนะครับ self assessment นะครับที่ว่านี้ไม่ใช่แปลว่านะครับจะต้องแบบโอ้ยให้คะแนนตัวเองแบบโดยละเอียดอะไรนะครับ ก็อาจจะแค่เป็นว่านะครับ มาดูนะครับว่าที่ทำงานสมมติว่าตอนทำเสร็จละลองประเมินซินะครับว่า จะพัฒนาตัวเองเพิ่มยังไงงานชิ้นหน้าจะทำอะไร ชิ้นที่ผ่านมานี่ฉันทำอะไรผิดฉันไม่ได้ทำอะไร แล้วตอนนี้จะต้องทำอะไรเพิ่มอะไรนะครับ นั่นนะครับสิ่งจำเป็นก็คือเรื่องของเกณฑ์นะครับ เกณฑ์ครูหรือว่าอาจารย์นะครับจะต้องนะครับให้ทำให้เกณฑ์นั้นโปร่งใสหมายความว่าทุกคนต้องรู้ว่านะครับเกณฑ์ที่จะใช้วัดนี่คืออะไรนะครับเขาก็จะได้ดูได้เป็นตัวนักศึกษาเวลาเขาจะประเมินกันเขาก็จะได้ประเมินกันได้ว่าเขาใช้เกณฑ์อะไรประเมินใช่ไหมครับ ซึ่งประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับว่าจุดประสงค์นะครับของงานชิ้นนี้คืออะไรนะครับเขาต้องรู้นะครับไม่ใช่สั่งไป ให้ไปทำนี้มานะ ครูในฐานะครูอาจารย์ต้องบอกว่า เราสั่งให้ทำงานชิ้นนี้เพื่ออะไรเรามีความคาดหวังจากเขาว่าให้เขาทำอะไรได้บ้างหลังจากในตัวงานชิ้นนี้ใช่ไหมครับ แล้วนะครับ ต้องบอกเขาด้วยว่าถ้าพูดภาษาง่ายๆคือว่าแล้วดีที่สุดคะแนนเต็มของงานชิ้นนี้คืออะไรใช่ไหมครับว่าถ้างานชิ้นนี้จะทำแบบ successfully นะครับประสบผลสำเร็จแล้วลักษณะมันเป็นอย่างไรงานชิ้นนี้ เขาจะได้เข้าใจแล้วผมเชื่อว่าทุกคนนะครับนักศึกษาคนก็ต้องมีตั้งเป้าว่าจะต้องทำให้ได้จุดนี้ใช่ไหมครับแต่ตัวครูแล้วก็ตัวเขาเองและเพื่อนเขาจะเป็นคนประเมินใช่ไหมว่าเขาได้ไปถึงจุดนั้นหรือเปล่า นะครับ ที่สำคัญก็คือ criteria นะครับเกณฑ์การประเมินนะครับซึ่งเดี๋ยวอีกช่วงหลังผมจะมาเน้นนะครับว่าเกณฑ์การประเมินนะครับเราเกิดมาจากอะไรบ้างนะครับเกณฑ์การประเมินนะครับ นอกจากนี้นะครับ เรานะครับต้องสอนเขาด้วยนะครับว่าแล้วนะครับ เวลาทำงานเป็นกลุ่มทำงานเป็นคู่นะครับ จะต้องประเมินกันอย่างไรนะครับเพื่อนะครับพอเขาประเมิน กันเองเป็นแล้วนะครับเขาก็จะประเมินตัวเองได้นะครับเราต้องสอนนะครับเพราะว่า skill หรือว่าทักษะนี้เขาไม่มีนะครับเขาไม่มีนะครับเขา นะครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับเขาหมายถึงว่าเขายังอายุขนาดนี้อยู่นะครับเขายัง คิดว่าเขายังทำไม่เป็นนะครับเรานะครับที่เป็นครูเป็นอาจารย์ต้องสอนเขานะครับว่าเวลาทำงานเป็นกลุ่มทำงานคู่เราจะประเมินคู่เราอย่างไรใช่ไหมครับก็มาจากไหนก็จากสไลด์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ N คืออะไรทำยังไงแล้วจะประเมินอย่างไรนะครับก็สอนเขานะครับ แล้วพอเขาทำตรงนี้เป็นก็จะได้ชี้ให้เขาว่าพออยู่ประเมินพอคุณนะครับประเมินเพื่อนไปได้แล้วนะครับไหนลองประเมินตัวเองซิทำแบบเดียวกันแหละแทนที่จะประเมินเพื่อนเรามาประเมินตัวเองจะทำอย่างไรนะครับต้องสอนนะครับ นั้นก็ย้ำตรงนี้อีกนิดนึงนะครับว่านะครับเราจะต้องเน้นให้นักศึกษานะครับรู้ว่านะครับจุดมุ่งหมายวัตถุประสงค์ของงานคืออะไรนะครับแล้วจะทำอย่างไรเพื่อจะทำสำเร็จนะครับก็คือเรื่องว่า successfully complete the task เนี่ยทำอย่างไรนะครับ พอนะครับเขาสามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผลที่ได้มาคือเขาก็จะเป็น active learner แล้วก็เป็น independent learner สามารถที่จะไปเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับ ไม่ต้องพึ่งพาครูอย่างเดียวแล้วใช่ไหมครับยุคนี้เราครูที่อาจารย์ยุทธยาบอกนะครับเป็นใน PBL คือเป็น facilitator ครับเป็นผู้คอยชี้แนะเป็นคนคอยแค่ บ่งบอกอย่างไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วไม่ใช่เป็น teacher ที่ feed นะครับเอาอาหารป้อนปากอย่างเดียวแล้วนะครับซึ่งนักศึกษานักเรียนจะต้อง depend ต้องพึ่งพาครูแต่ตอนนี้ถ้าเราสามารถทำต่างๆเหล่านี้ได้นะครับนักศึกษานักเรียนของเรา learners ของเราก็จะ independent ละสามารถทำงานด้วยตัวเองได้สามารถที่จะประเมินนะครับเพื่อนประเมินตัวเองได้นะครับ วิธีที่4นะครับ วิธีที่4นี้นะครับมันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของ summative ใช่ไหมครับว่าปัจจุบันนี้นะครับอย่างเช่นนะครับมันเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่ต้องมีการสอบใช่ไหมครับอย่างเช่นสอบ midterm นะครับหรือว่าการ quiz ท้ายบทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันมีนะครับดังนั้นนะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าให้นะครับเอาผลจาก summative test นี่นะครับสอบแบบนั้นเอามาเป็น formative สิเอาผลมันมานะครับเอาผลมันมาใช้ด้วยนะครับเพราะว่า มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับหรือว่าเป็นไปได้น้อยมากนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะ บอกว่า วิชานี้นะครับหรือว่าสถาบันนี้จะไม่มีการสอบ final คงจะเป็น เรื่องเกิดขึ้นปัญหาเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับดังนั้นนะครับเพื่อที่จะให้นะครับว่าแล้วเราจะอยู่ร่วมกันกับมันได้อย่างไรอย่างมีความสุขใช่ไหมครับทำให้ summative test ของเราเนี่ย มีช่วยในการ promote learning อย่างไรนะครับ ดังนั้น สิ่งที่ช่วยได้ก็คือพอเด็กสอบ midterm เสร็จปุ๊บเราอาจจะให้เด็กมี reflect นะครับสะท้อนนะครับว่าตอนสอบ midterm หรือว่า quiz นี้นะครับ ตัวเอง คือ self assessment นั่นเองพูดง่ายๆนะครับว่าตัวเองนะครับรู้สึกอย่างไรกับผลสอบนั้นนะครับลองพูดดูซิ จริงข้อสอบเป็นงี้ไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับดังนั้นเอาลองวางแผนต่อสิ ใช่ไหมครับว่าแล้วถ้าเกิดจะสอบครั้งต่อไปเนี่ยนะครับมีอย่างนี้เราจะพัฒนาตัวเองอย่างไร นะครับเห็นไหมครับว่าเนี่ยนะครับเป็นการ promote learning นะครับเขาจะได้รู้จักการที่จะประเมินตัวเองนะครับแล้วดูว่าเขาจะ move forward ไปข้างหน้าอย่างไรนะครับ แล้วนะครับไปหลาย ๆ ครั้งพอส่งข้อสอบเสร็จนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะต้องให้นักศึกษาดูนะครับ ว่าที่ตัวเองตอบผิดไปนั้นผิดเพราะอะไร ใช่ไหมครับ ตรงนี้ถือว่าเป็น เขียนสมการเขียนอะไรต่างๆใช่ไหมครับ เขียนโครงงานเขียนอะไร เขาจะได้รู้ครับว่าตรงไหนที่มันผิด ใช่ไหมครับ แล้วจะได้นำไปแก้ไขต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ ก็นะครับเราต้องคอยให้เขานะครับ ในการนะครับก็กลับไปสู่เรื่องของการ self assessment อีกแล้วนะครับว่านะครับต้องรู้จักถามเป็นนะครับ แล้วนะครับคำตอบนะครับที่เขาได้นั้น โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นข้อสอบ midterm เป็นอะไรก็ตามนะครับ ดูว่าแล้วนะครับ ถ้าจะจริง ๆ แล้วคำตอบมันคืออะไรด้วยนะครับ ว่าเขาจะทำยังไงเพื่อที่จะเข้าให้พัฒนาตัวเองสูงขึ้นต่อไปนะครับ ดังนั้นเขาก็ต้องรู้ว่าขบวนการในการวัดผลในการที่เราให้เขาทำอย่างนั้นเนี่ยเราวัดอะไรบ้าง เรามีขบวนการอย่างไรนะครับ แล้วนะครับเน้นไปที่นะครับว่าแล้วจะ improve พัฒนาตรงนี้อย่างไรนะครับ แล้วนะครับอย่างที่ผมพูด ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือเน้นเรื่องของนะครับทุกอย่างนี้ก็คือ peer assessment แล้วก็ self assessment โดยการใช้เกณฑ์ที่เราวางไว้เนี่ยนะครับ เพื่อจะเข้าใจว่างานของตัวเองนั้นมีปัญหาอะไร มีข้อดีอย่างไร มีข้อด้อยอย่างไร และเพื่อจะพัฒนานะครับ ดังนั้นอาจารย์อย่ากลัวนะครับว่ามันมี เราไม่สามารถมันต้องมี quiz นะมันต้องมี midterm เราต้องมีทำก็สามารถที่จะเอาผลตรงนี้นะครับ เข้ามา ช่วยในการเรียนรู้ของนักศึกษาได้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ผมก็จะ ขอจบเรื่องของการ assessment for learning นะครับ แล้วจะมาเข้าสู่นะครับว่าแล้วในปัจจุบันนี้ในห้องของอาจารย์นะครับ แล้วก็ในยุคของ ศตวรรษที่ 21 นี่นะครับ บอกว่าต้องมี practice based learning ใช่ไหมครับ จะต้องนักศึกษาจะต้องทำงานนะครับ ต้องมี project ต้องมี problem solving ใช่ไหม PD ใช่ไหม project ใช่ไหมครับ project based นะครับ problem based practice based นะครับ ดังนั้นสิ่งที่นะครับจะต้องเกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าจะต้องมีการวัดผลที่เราเรียกว่า performance assessment นะครับ การวัดผลจากผลงานของนักศึกษานะครับ performance assessment นะครับ Performance assessment คืออะไรนะครับ ทุกคนนะครับ ในชีวิตนี้ต้องเคยมาหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะทำ assessment นั้นเองนะครับ หรือเป็นคนสร้างมันขึ้นมานะครับ หรือได้ถูกวัดแบบนี้นะครับง่ายๆนะครับเวลาดูกีฬานะครับ ดูกีฬาที่นะครับมีกรรมการให้คะแนนใช่ไหมอย่างเช่นการโอลิมปิกแข่งดำน้ำใช่ไหมครับ ก็เป็นการวัดผลที่เรียกว่า performance assessment นะครับไม่ใช่นะครับอาการ